เดี๋ยวเราจะไปดูวิวข้างล่างกันนะครับ ตอนกลางคืนน่าจะสวยดูนะ เพื่อนๆครับ มีบ่อเลี้ยงกุ้งด้วยนะครับ
นี่รีวิว
นี่คือบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับ
เห็นป้ามอไซค์ที่เขาข้ามฟากใช่ไหมที่เรานั่งเรือมาเมื่อกี้นี้
นี่นะครับเรือที่เรานั่งมา แล้วก็มีกุ้งด้วยนะคุณยาจับเดี๋ยวผม แล้วอีกฟากหนึ่งก็จะมีท่าน้ำนะครับ
เอาแม่ถ่ายให้มา อ่ะพี่คิวนั่งสิพี่คิวนั่งสิ นี่เห็นนี้อากาศดีใช่ไหมอ่ะนั่งกับพี่คิวหน่อยเร็วนั่งกับพี่คิวหน่อย
ไป
น้องคุณนั่งกับพี่คิวหน่อยครับ เร็วๆนั่งเร็วๆนั่งหล่อๆนั่งหล่อๆนี่อากาศดีบรรยากาศดี อากาศดีไหมคะพี่คิว
ดีมากเลยนะครับ
เราทานอาหารอิ่มแล้วใช่ไหมตอนนี้
ผมรู้แล้วนะครับว่าผมสามารถบรรจุกุ้งแม่น้ำยักษ์ไปได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ
ในท้องหนูเหรอลูก
ครับ
โหหันกล้องหันมามองกล้องด้วยมันจุได้เท่าไหร่นะครับ
4 ตัว
โอ้โหน้อยไปหรือเปล่า4 ตัว
ที่เราคุณจะลงไป แต่ถ้าสมมติกินแบบไม่มีน้ำจิ้มก็อาจจะประมาณ15 ตัว
อ๋ออันนี้มีน้ำจิ้มด้วยใช่ไหม
ก็เลยต้องกินน้ำเยอะๆเพราะมันเผ็ด คลื่นสึนามิ
เรื่องที่มี
คุณแม่ แสดงว่าตอนที่น้ำสูงมันต้องมีของมันใบมันขึ้นมาใช่ไหม
นี่มาแล้วมาแล้ว ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็ให้อาหารปลาต่อได้ด้วยนะคะ
ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็มาให้อาหารปลาต่อได้ด้วยนะครับ 10 บาทนะครับตักเองนะครับ
อุ้ยปลาเสือกระโดดเต็มเลยที่มันลูก
ใช่มันสวยเดี๋ยวมันไม่ได้มีแต่ปลาเสือมันมีปลาอื่นด้วย
จริงเหรอลูก จริงเหรอ
ใช่เนี่ยคุณแม่เห็นไหมหางแดงๆน่ะ ปลาอื่นไม่ใช่ปลาเสือปลาเสือมันอยู่ข้างนอกเนี่ยคุณแม่ดูปลาอื่นนะไม่ใช่ปลาเสือ คุณแม่ดูหางเป็นสีแดงปลาตะเพียน
อ๋อปลา
มีปลาตะเพียนด้วยนะครับ
อ๋อ
ปลาตะเพียน
ทำไมไม่เห็นตัวนะมันไวมากเลยพี่คิว ใช่ป่ะน้องไปล้างมือในห้องน้ำ พี่คิวขึ้นมาลูก
ได้ไปกินผักด้วย บ๊ายบาย
มีเรือด้วยนะครับ
อันนี้เป็นเรือส่งของนะครับใหญ่มาก
แล้วบรรทุกอะไรครับลูก
บรรทุกของนะครับ
เช่นอะไรเอ่ยทราย
ได้ไงเรือเรา
ทรายนะครับ
ดินทรายน้ำตาลทราย
เพื่อนๆครับเราเห็นเรือเรานะครับนั่น
เรือเราเลยเหรอครับ
อันนู้นคนละลำเลยนะ นี่นะครับถ้าที่เราข้ามมาหรือเปล่า โอ้
บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับสำหรับร้านมอง
พ่อปลา
หมอ
อำเภอบางปะอินนะครับ
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาเสื
ปลาลากกล้วย
อ
ข้ามฝั่งมาเราก็จะเจอเลยใช่ไหมครับลูกร้านที่นี่
นั่นไงเรือเรา เพื่อนๆครับนั่นไงเรือเรา อยู่ข้างหลังตากล้องนะครับ
ไงเรือของเรา
โอ้บ๊ายบายเรือของ มาทันแล้วจ้า
ร้านมองอำเภอนะครับอีคิวได้มาแล้วนะครับเปิดบริการ11
ครับ ครับ
โมงถึง 20 นาฬิกา
11 โมง 10 นาฬิกา
ปิดทุกวันจันทร์นะครับ
การครับ
ส่วนใครอยากโทรมาจองก็
ก็
เบอร์ตามนี้เลยนะครับ
เหมือนเธอครับ
บรรยากาศเย็นสบายนะคะเป็นกันเองใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไหมบรรยากาศครอบครัวที่นั่งสบายๆค่ะริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ครับ ถ้าเขาแล้วก็ไปนั่งตรงนู้นกิน
ใช
แถมมีป่ลา
ก็ได้
พอเราข้ามเรือมาจากฝั่งตรงนู้นนะคะฝั่งอะไรนะฝั่ง
เสือด้วยนะครับ
บางปะอินอำเภอบางปะอิน
อำเภอบางปะอินนะคะเราก็จะมีซอยเล็กๆแล้วเราก็จะเจอใช่ไหมเลี้ยวอะไรเลี้ยวขวานิดเดียว
ใช่ครับจะมีป้ายบอกอยู่ด้วยนะครับ
ครับเฮ้ยที่กักปลา
อาหารราคาไม่แพงด้วยนะคะกุ้งตัวใหญ่แล้วก็ในเมนูนี้อาหารราคาไม่แพงคือกินเอง
เฮ้ยที่กักปลาอยากไปดูที่กัก ปลา
ใครอยากมาครับ
ใช่ครับ
คุณกับคิว
ใครอยากมา กดไลค์นะครับ
นะครับ กดไลค์กดแชร์ก่อนถึงจะพาเส้นทางมานะครับ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับ
กัน เลยนะ เดี๋ยวเราต้องรอกุ้งมาเดี๋ยวเราจะได้กินแล้วนะครับ
นะครับ มีที่กักปลาด้วยนะครับตรงนู้น
ใช่ครับ
ครับ เพื่อเราอยากกินกุ้งกับปลาก็กินได้สบายตรงนู้นแบบ เอาเตามาก็ทอดกินแบบชิวๆ
ทำไมเขาไม่เอาปลาเสือมากินนะเนี่ยอยู่ข้างล่างเพียบเลย
ใช่ครับ
คุณพ่อมีปลาลักกล้วยที่คุณพ่อชอบด้วยครับเอาไหมเอาปะ ปลาลักกล้วยทอดกระเทียมไม่เอาเหรอ
แล้ว มีผักตบที่กันปลาด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ปลาเสือมันมาลุมเยอะมากเลยนะครับ
ใช่จะกินเราเหรอครับ
ลูกชายครับบรรยากาศโดยรอบเป็นไงบ้างครับลูก
เย็นสบายครับ แล้วก็จะมีเรือออกเดินทางด้วยนะครับ อยู่เกาะฝั่งนู้น มีหอคอยไฟด้วยนะครับ คอยส่องไฟให้เรือ เราก็จะข้ามมานะครับ แต่ถ้า ค่าเช่าเรือก็ประมาณ
30 บาท
30 บาทครับไม่แพงมาก
ค่าข้ามเรือ 30 บาท
ใช่ครับ
ครับ เพื่อนๆครับ ที่ตรงนู้นที่ชมวิวด้วยครับ
แล้วก็จะมีชาวประมงคอยหาปลาหากุ้งนะครับ
หากุ้ง โอ้หากุ้งเขาตกกุ้ง
อยู่แถวๆนู้นเลยนะครับ
นะครับอาจารย์ฟัง
เขาตบกุ้งลูก
นู่นกุ้งมาวัดตรงนี้
น้องคุณมีปลาเสือเต็มเลย
โอ้ ยู
ครับดูสิครับ
อันนี้ข้าวผัดจานกลางมองอำเภอนะครับ
ใหญ่มากขนาดจานกลางยังใหญ่มากนี่ต้มอะไร ต้มยำปลาอะไรปลาคาง
ต้มยำปลาคา จังหวัดมองอำเภอ
เรากุ้งเผานะครับกุ้งแม่น้ำเผานะครับ
ต้มยำปลาคางนะครับ
เดี๋ยวเรากุ้งแม่น้ำเผาใช่ไหม
จังหวัดมองอำเภอนะครับ
ขอบคุณค่ะ ทอดมันกุ้งน้องคุณมาแล้ว
ทอดมันกุ้งมากินโดนนะครับ
น่ากินมาก
เมนูก็กำลังจะมาครบแล้วนะครับ ก็
กุ้ง กุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้งมาแล้ว
แล
มาแล้วค้รับเด็กๆตัวใหญ่มาก
ว โอ
เดี๋ยวนะ
้
1 2 3 4ให้คุณยายตัวหนึ่ง
ตัวกันเท่าไหร่
นี่ครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ทอดมันกุ้งทานไหมครับ
อันทอดมันกุ้ง
หนูจะทอดมันกุ้งเหรอนั่งข้างพี่คิวอ่ะไปนั่งข้าง นั่งตรงนี้ก็ไม่นั่งกลางปะ เห็นแป๊บนึงเดี๋ยวคุณพ่อถ่ายก่อนเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวดู มาน้องคุณจะทานอะไรครับน้องคุณทานกุ้งกับพี่คิวไหมลองพี่คิว มาคุณแม่แกะให้
เอากุ้งออกไม่ได้
ได้เห็นไหมเนี่ยเนื้อมันแบบว่า นี่เห็นไหมมันแบบว่ามันร่อนมาก เนื้อแบบว่าเด้งมากค่ะเห็นไหม พี่คิวเนื้อเด้งมากไหมครับลูก
เด้งมากเลยครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะนี่
หนูอยากกิน
เดี๋ยวก่อนนะพี่คิวจิ้ม
หิวอ่ะ
นี่ให้คุณโชว์ตัวหน้าโชว์ตัวหน้ากล้องเลยครับ นี่เด้งมากเลยครับ
นี่นะครับแล้วไฮไลท์ก็คือเราต้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกินกันแซ่บ
ทอดมันกุ้ง กินกับพี่คิวไหม กินไหมครับ เอาหนูจะกินทอดมันกุ้ง
อร่อยมากเลยครับ
อืม
ที่อยากมากินต้องมาที่มออำเภอนะครับกุ้งถูกด้วย
ทอดมันกุ้ง ทอดมันกุ้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จะบอกว่าจานนี้นะคะ แค่80 บาทเองแล้วแบบว่าได้หลายชิ้นมาก เยอะถูกด้วยค่ะอาหารที่นี่ อันนี้จานแค่เท่าไหร่เองคุณพ่อ
70 บาท
70 บาทถูกมาก
สองจานแม่ขี้งก
อืม ถูกจริง ๆ ค่ะ
หลายจานแม่ไม่ขี้งก
อ่ะลูกอ่ะ อ่ะ อ่ะน้องคุณจะอะไรรีวิวทอดมันกุ้งมันอร่อยแค่ไหนลองชิมดิ อ้าวโอ้ร้อน <laughs> โอ้ร้อน อร่อยไหมครับ ทำไง กรูด
อ่า
จะบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยแล้วก็อร่อยเหรออร่อยดิอร่อยยัง
อ
อะไร
ร่ อย
อร่อยแล้วก็ถูกด้วยใช่ไหมครับ
แล้วบรรยากาศก็เป็นไงครับลูก
บรรยากาศดี
ดี มากเลยครับ
น้องคุณก็อยากจะอะไรมองแต่เรือ เดี๋ยวก็เห็นลูก
เพื่อนๆครับดูนี่นะ
นี่นี่พี่คิวดูนะครับ อ๋อมองเรือมองแต่เรือ น้องคุณจ้องแต่เรือค่ะ ไม่สนใจอะไรเลย มองแต่เรืออย่างเดียว
ผมชอบเรือ
โอ้พี่คิวอ้าวหืมทิชชู่นะครับลูกพี่คิวทิชชู่อย่าใช้กางเกงนะครับ นี่ลูกทิชชู่นะครับ
อร่อยเฉย
อร่อยใช่ไหมครับแล้วน้องคุณไม่ทานกุ้งเหรอครับ
เดี๋ยวขอลาครับกินให้หมดก่อน
เดี๋ยว กินให้หมดก่อน
ที่เราห้ามขาดก็คือเราต้องลองชิมมัน
มันกุ้ง อืม
อืมร้านนี้ทานอาหารอร่อยมากคุณแม่
อืม อืม
น้องคุณอร่อยไหมครับลูก
ครับ เดี๋ยวดูอะไร น้ำปลา
หนึ่งตัวคิวจะทานหมดแล้วเหลือต้องมีตัวที่สองแน่ๆเลยนะครับ
มันอร่อยจริงๆใช่ไหมครับ
ครับ อร่อยมาก
นี่ครับที่เราถือกล้างมัน
มันสามารถกินได้นะครับ
ก้าวอ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ ได้ไหมครับ แกะให้แกะนะครับอ๋อ
ที่เราถือกล้างมาตอนนั้นนะครับ
พี่คิวแกะกล้าม
ตอนที่น้องคุณ
พี่คิวแกะได้ไหมครับลูกกล้าม
อุ้มใช่ไหมลูก
เดี๋ยวแม่แกะให้มาแม่แกะให้
ทำไม่กิน
ยังไม่กินอะ
อุ๊ยน้ำแทงมือเดี๋ยวค่อยกินดีกว่านะ
มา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 แม่แกะให้มาแม่แกะให้
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะแทง
ถ้าเกิดหนังแทงมือเพื่อนๆระวังด้วยนะครับ
เดี๋ยวแทง ใช
เจ็บมาก
่
เออใช่ครับลูก
ใช่ต้องให้ผู้ปกครอง
ของที่มีคมต้องระวังด้วยนะครับ
ใช่ค่ะต้องให้คุณแม่แกะให้ใช่ไหม
พ่อครับ พ่อครับพ่อแม่อยู่แล้วครับ
ที่นี่เขาทำอาหารอร่อยมากเลยนะครับ
น้ำ
รวมถึง
พ่อครับ
จิ้มเป็นไงครับน้ำจิ้มเด็ดไหมครับลูก
กุ้งด้วย มากเลยนะครับ
เด็ดเด็ดมากเลยใช่ไหมครับ
นั่งมองไปใช่ไหมลูกมีเรือ
ผ่านไปผ่านมาด้วยนะครับ
แล่นผ่านตลอดเลย
เล่นผ่านตลอดเลยครับ แล้วเราก็ต้องค่อยๆแกะนะครับ
ค่อยๆนะครับลูกได้ไหมครับได้ไหมครับได้ไหมครับถ้าไม่ได้แม่จะทำให้ ได้ไหมครับ
เพื่อนๆครับ
ครับ
จำจิ๊กบอลได้ไหมครับ
นี่ค่ะพี่คิว
แบบ ตลกมากเลยครับ
น้องคุณโชว์กล้ามสิคะคุณแม่แกะกล้ามแล้วใหญ่มาก
ผมขอกินหน่อย
อุ้ย
คุณแม่แกะกล้ามเมื่อกี้นี้แล้วใหญ่มากครับให้โชว์หน่อยครับ
หน่อย
โอเคครับ พี่คิวได้ไหมครับลูก
มันกดมันไปเลย
กรอบมากเลยครับ กรุบกรอบ มันจะเยอะกว่ากุ้งล็อบสเตอร์เลยนะครับ
ทำไมได้ไหม
แต่ว่า กุ้งแม่น้ำอร่อยสุดนะครับ
หนูกินไม่ดี
อร่อยไหมน้องคุณ
เมื่อกี้พลาดไปนิดหน่อย
เมื่อกี้ทำไปนิดหน่อย โอเคอันนี้อร่อยใช่ไหมครับไม่โดนแล้วใช่ไหม
อร่อย
อร่อยพูดดิอร่อย
อร่อย
อร่อยคุณอร่อย
อ ร่อย
คือนี่ค่ะแบบว่าแบบมันมาเยิ้มๆเลยนะคะตัวใหญ่มากเด็กๆก็ชอบค่ะเพราะพี่กิ้วชอบกินกุ้งมาก แต่ส่วนน้องคุณนิดหน่อยน้องคุณไม่ค่อยชอบกินกุ้งเท่าไหร่
ลูกเปิดจ้ะ แล้วก็ล้างนะเพื่อนๆ
ครับเดี๋ยวไปล้างมือครับ
ผมดูไปเรื่อยๆก็สนุกนะครับ
พี่คิวเอาทอดมันกุ้งไหมครับอร่อยนะ ไม่ อร่อยไหมครับ
ตอนที่อาหารยังไม่มา อยู่นะครับ
หิวอยู่เหรอคะเอาข้าวผัดไหมลองกินข้าวผัดไหมอร่อยไหมลองไหมกินคำ อ้าวอร่อยไหม
คุณแม่ดูตัวมันใหญ่มากเลยนะ
อร่อยไหม อร่อยไหมไหนครับ อร่อยเหรอ อร่อยนะข้าวผัดเขาอะ
แม่ตอนที่ยังไม่ผ่ามันตัว
ทุกอันอร่อยหมดเลยนะครับ
อร่อย
ใหญ่มากเลยนะ
เหรอหนูกินไหนคุณแม่ดูสิ
เพื่อนๆครับ
ในโชว์เพื่อนหนูสิ
โชว์ว่าไง
ไม่พับพับเราโชว์เพื่อนนี่
นี่ค่ะพี่คิวจัดหมดนะครับ หนึ่งตัว
แล้วถ้าพับมันตัวใหญ่มากเลยนะครับ
ครับ
จะมีตัวที่สองใช่ไหมครับ
ต้องมีนะครับ
ต้องมีนะคะของมันต้องมี
แล้วถ้าพับมันตัวใหญ่ประมาณนี้ โอ้โห ตัวใหญ่
ในโชว์ให้เพื่อนใหม่นะครับลูก
เดี๋ยวเราจะลองตัวที่สองกันเลยนะครับ
<laughs>
แม่เอาไว้ที่ไหน
เอาไว้ที่ไหน ไม่นี่ไม่นี่ โอเคครับ โอเคครับเราใช้มือเลยใช่ไหมครับใช่ไหมมันจะได้แบบว่าคลาสสิกนิดนึง
ถ้าแบบจะได้ดูอลังการงานสร้าง
เนี่ยนะครับเนื้อมันใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
อันนี้ถ้าเนื้อของมันเท่ากุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำตัวเล็ก
คุณแม่กินมั่งเถอะ
ธรรมดานะครับเนี่ยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะจิ้ม
อืมอร่อย
แม่ครับ
ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกิน
แม่ครับ
ครับ
เติมน้ำให้หน่อยครับ
ได้ครับเดี๋ยวคุณพ่อเติมให้ครับมือคุณแม่เปื้อนแล้ว กินให้หมดกันครับเดี๋ยวคุณพ่อเติมให้ต้องเติมน้ำแข็งด้วย แกะได้ไหมครับ ช้อนใช้ช้อนเหรอแล้วก็ใช้มืออ๋อน้องพี่คิวจะกินมันค่ะ เพราะมันอร่อยมาก น้องคุณเอากุ้งไหมครับแม่
เอาครับ
หวานมากเลยนะครับมันกุ้งแม่น้ำอร่อยสุดนะครับ
แม่แกะ เดี๋ยวป้อนน้องนิดนึง เดี๋ยวก่อนน้องคุณเอาน้ำจิ้มซอสเอาซอสนี่ไหม
ชอบ
อ๋อเอา ใส่อะไร
นะครับ
ครับ
มันมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
หวานมาก หวานมากเลยนะครับเพื่อนๆ ดูสิ
คุณแม่ขอกุ้งหน่อยครับ
ครับ ขอบคุณหน่อยครับอ่ะแม่เอาให้หนึ่งตัว เห็นไหม
โอเคครับ
นี่นะคะน้องคุณจะทาน
หากุ้ง
เดี๋ยวเราทานกุ้งมาใช่ไหมครับ
กุ้งฉันจะได้กินแล้วนะ มานี่เลย
แม่แกะให้นะครับ
เจ้าลิงโอเคครับผม เจ้ากุ้งมาให้ฉันกินเลย
นี่ โชว์กล้องหน่อยครับคุณแม่แกะกุ้งให้นะครับน้องคุณจะกินแล้วนะครับ
กินเลยครับ ใช้เวลาขี่ไหมเนี่ย
อ้าม
อร่อยเลย
อร่อย อร่อยไม่ว่าอร่อยจริงดูเสียงจากเสียง อร่อยใช่ไหมเนื้อแน่นใช่ไหม
แน่นแน่นแน่น นุ่มนุ่มนุ่ม
กินมันไหมครับลองกินมันไหม
กรอบนุ่มใน
ลองกินมันไหม ลองกินมันกุ้งไหมครับ
กรอบนุ่มหน่อย
ลองกินมันไหมครับ
ทุเรียนกรอบนุ่มๆหน่อย
หวานมัน
ลองกินมันไหมน้องคุณเอาปะ เอาไหมลองกินมันกุ้งไหม ลองไหม
เหมือนชอบกิน
ไม่ป้อนนะ
โอ้ยเพื่อน
มีมันด้วยใช่ไหม
ๆโอ้ เรามาลองกินกันเลยนะครับ
เรามาลองกินกันเลยนะครับเป็นไง อะไร
อะไร เดสกีมีอีกแล้ว
ฮะ
เดสกีออกมาจากตรงนั้น จะกินเจตสกีอ่ะ
พี่คิวกินลองกินมันกุ้งไอ้นี่นะเอาไหม
ลองทอด
ขอจานเปล่าจานนึงได้ไหมคะ
เรือยังไม่ไป
ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยวน้องคุณมันแข็ง
นั่นตอนดึกจะออกได้ครับ
แน่นมาก
เอานั่น
เรือมาพอดี บรรยากาศดี
โอ้
พี่คิวนี้เดี๋ยวเอาไว้ใส่ทอดมันกุ้งนะครับ พี่คิวเลยทำแบบนี้เลย
ตรงนี้
พี่คิวมีมันกุ้งด้วย
เพื่อนๆครับตัวเนี้ย เท่มากเลยครับ ครับ กุ้งมันมีได้ไงอะครับในโลกนี้
กุ้งเป็นสัตว์ แม่น้ำกับสัตว์น้ำจืดน้ำทะเลใช่ไหมลูก ดังนั้นคือกุ้งก็คือสามารถเกิด ที่แม่น้ำที่ทะเลได้ ก็เหมือนเราใช่ไหมลูกเราก็เป็นสัตว์ใช่ไหมเกิดบน พื้นดินใช่ไหม
เราสั่งห่อหมกกลับบ้านไหม
ปลาตัวใหญ่
ให้ยายหรือว่าไงยายชอบไหม อ่ะ
ตัวปลาช่อน
ยายชอบกินห่อหมก
เจอ ตัวละเข้ นะ มาใกล้ๆเลยจะคาบต้นไม้กิน เพื่อนๆครับที่นี่อาหารอร่อยมากเลยนะครับ มีหลายอย่างมากเลย
อร่อยแล้วก็ราคาอะไร
น้องคุณชอบทานอะไรเอ่ย
ราคาไม่ค่อยแพงครับ
น้องคุณชอบทานอะไรครับลูก
น้องคุณช อบทอดมันเลย ทอดมันกุ้ง
ทอดมัน กุ้ง
กับอะไรกุ้งอะไร กุ้งเผา
กุ้งเผากุ้งล็อบสเตอร์หรือเปล่า
กุ้งล็อบสเตอร์หรือเปล่า
คุณแม่
ครับผม
คลิปนี้คุณน่าดูแน่
ทำไมคลิปนี้คุณน่าดูเพราะอะไรเล่าให้คุณแม่ฟังก่อน
อะไรไม่รู้
เรามารีวิวกุ้งตัวใหญ่ใช่ไหม
อืม
อร่อยมากเลยนะครับ
ดูจากมือดูจากมือแล้วก็ปากว่าอร่อยหรือเปล่า อร่อยมากเลย
ถ้าดูจากมือก่อนดูจากปากดูจากมือ
ถ้าใครอยากมานะครับก็มาได้นะครับที่อำเภอบางปะอินนะครับค่าข้ามเรือ30
หลัง
บาทนะครับ
เออ
ร้านอะไรครับ ร้านอะไร
มองอำเภอบางปะอิน ตอนนี้ต้องขอกินกันนะครับอร่อยมากเลยร้านนี้ อร่อย ตัวนี้5 ขีดนะครับตัวใหญ่มากแล้วคิวก็ได้ทำการกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆครับ เอ้ยนึกว่าก้าม เพื่อนๆครับมันมีที่หนีบอยู่ตรง
แม่เอาจานนู้นให้หน่อยที่มีอะไรเยอะอ่ะ
หน้ามันด้วยนะครับ
ทำไมอะครับลูก
คุณจะให้เพื่อนๆดูว่าเรากินขนาดไหน
แล้วว่า
อ๋อว่าน้องคุณกินเยอะขนาดไหนใช่ไหม
มันมีก้ามอยู่จริงๆนะครับนี่ กุ้งตัวใหญ่นี่มีก้ามด้วยอ่ะ นี่นะครับ5 ขีดตัวใหญ่มาก
เพื่อนๆครับ
และก็มันก็ได้หมดไปที่เรียบร้อยแล้ว
ดู เรา ดูครับพวกเรากินโอ้โหมาเป็นกองมาเป็นกองครับไม่ไหวไม่ปวดตา
เรากิน
อรหังลำมาลำ
เอาเกี่ยวอะไรกันเนี่ยเพื่อน มั่ว พี่คิวกินอีกเนี่ยพี่คิวจัดคนเดียวเลยหลายตัวเลยพี่คิวจัดหนักเลยวันเนี้ย พี่คิวจัดคนเดียวกี่ตัว
เดี๋ยวคิวกลับไปเดี๋ยวคิวคืน 50 บาท
หนึ่งแหลมสี่ฐาน แม่พับล้างมือหน่อย
อ่ะไปครับไปครับเดี๋ยวล้างมือก่อน ปิด
มีมันด้วยครับ
ล้างมือตรงไหนคะ
ครับพี่คิวก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับและก็ต้องขอขอบคุณอาหารร้านมองอำเภอนะครับที่เอาอาหารให้เรากินนะครับแล้วมันอร่อยมากแล้วเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ได้
Subscribe และกดกระดิ่ง ดิ้งดิ้งดิ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา Q and คุณ Family Show
ให้ตรงนี้ดีกว่า แม่ครับพาลงไปตรงนู้น